ถ้าพูดถึงเค้กนะคะที่ทำเมื่อไหร่คนรับก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งเลยค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นเค้กดึงเงินนะคะ วันนี้พี่ปูก็เลยจะพามาทำเค้กดึงเงินกันค่ะ เค้กที่ต้องใส่เงินเยอะขนาดนี้นะคะ เรื่องความปลอดภัยของเงินที่อยู่ในเค้กค่ะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ หาวิธีนะคะที่จะทำยังไงนะคะ ให้เงินเนี่ยไปถึงลูกค้าครบทุกบาททุกสตางค์แบบไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินค่ะเริ่มจากพี่ปูไปธนาคารเลยค่ะ เพื่อที่จะให้นะคะธนาคารเนาะเขาใช้เครื่องนับเงินนะ นับมาก่อนนะคะ รอบหนึ่งเพื่อให้ได้ครบตามจำนวน ที่สำคัญนะคะ ถ้าเผื่อธนาคารเนาะเขามีแบงค์ใหม่ๆอ่ะพี่ปูก็จะรีบเอามาเลยนะคะ เพราะว่าแบงค์ใหม่ๆเนาะเวลาใส่เข้าไปในเค้กดึงเงินเนาะมันจะดูสะอาดสะอาดแล้วมันก็จะดูสวยงามค่ะพี่ปูนะคะ เข้าธนาคารก็ได้เงินมาแล้วนะแสนห้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ซองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไปทำเค้กดึงเงินกันค่ะ ปัญหาของเงินแบงค์พันที่พี่ปูได้ในวันนี้คือ ไม่มีเงินใหม่เลยค่ะ และแบงค์พันยังไม่เหมือนกันอีก พี่ปูเลยเอามาแยกค่ะ เป็นกองๆนะคะ อันไหนที่แบงค์เก่ามาก พี่ปูก็แยกไว้ โชคดีพี่ปูยังมีเงินสต็อกนะคะ ที่เป็นแบงค์ใหม่ที่พี่ปูเก็บไว้อยู่นะคะ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนกับเงินแบงค์เก่ามากๆนะคะ แล้วก็เอาแบงค์ใหม่เนี่ยมาใส่แทน พอได้เงินมาครบตามจำนวนแล้ว พี่ปูก็เอามาใส่ซองค่ะ เพื่อไม่ให้เงินนะคะ เปื้อนครีมเปื้อนเค้กที่อยู่ด้านนอกนะคะ พี่ปูก็คิดนะคะ ใส่ซองขนาดเนี้ยลูกค้าจะเมื่อยมือไหมเวลาที่แบบว่าเขาดึงออกมาเสร็จแล้วเขาต้องมานั่งแกะเอาเงินด้านใน พี่ปูก็เลยเลือกใช้ซองค่ะ ที่เขามีเทปอยู่แล้วค่ะ เพื่อลดการใช้สกอตเทปเนาะ เพราะว่าสกอตเทปเนี่ยมันติดแล้วมันแบบแกะออกยากมากค่ะ พอใส่ซองเสร็จนะคะ พี่ปูก็คิดต่อค่ะ ว่าพี่ปูจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้ว่าพี่ปูเนี่ยใส่เงินลงไปครบนะ พี่ปูทำแบบนี้ค่ะ พี่ปูเอาเงินแบงค์พันเนาะเรียงแถวละสิบใบค่ะ ทั้งหมดนะสิบห้าแถว แล้วตอนม้วนเงินเข้ากล่องค่ะ พี่ปูก็ตั้งกล้องอัดคลิปไว้เลยค่ะนะทำแบบนี้พี่ปูก็มั่นใจว่าเงินที่ใส่ลงไปในกล่องในเค้กเนี่ยมันจะไม่ขาดและมันก็จะไม่เกินด้วยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เงินมาก้อนหนึ่งม้วนเบลเลอร์เลยค่ะ พี่ปูเอาไปใส่กล่องอีกรอบ เอาพลาสติกพันแลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ซองนะ แล้วก็ไม่ให้กล่องนะคะ เปื้อนครีมค่ะ คราวนี้พอใส่กล่องปุ๊บ ปัญหาที่พี่ปูเจอก็คือม้วนเงินเนาะมันแบบใหญ่มาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะต้องตั้งม้วนเนี่ยก้อนนี้ให้มันเป็นแนวตั้ง เพื่อที่ว่าเวลาดึงเงินนะมันจะได้ดึงขึ้นได้ เพราะเราไม่สามารถวางเงินเป็นก้อนนอนนะแล้วดึงด้านข้างออกมาได้ เค้กเรานะคะจะต้องสูงมากพอที่จะซ่อนกล่องได้ พี่ปูเลยพยายามค่ะ สไลด์เค้กนะให้มันแบบว่าสูงที่สุดเท่าที่มันจะสูงได้ แล้วก็ด้านกว้างเนี่ยรัศมีของเค้กเนาะพี่ปูก็ขยับให้เขาเล็กลงค่ะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องใช้เค้กเยอะจนเกินไปค่ะ พอซ่อนเงินปาดครีมเรียบร้อย พี่ปูก็มาคลุมเค้กด้วยน้ำตาลฟอนดอนค่ะ และทำป้าย Happy Birthday สำหรับดึงเงิน ปัญหาคือเวลาที่เป็นงานฟอนดอนเนี่ยเราจะต้องเจาะรูค่ะ ตรงที่ใช้ดึงเงินออกมาค่ะ ให้มันมีรูขนาดใหญ่นิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยพลาสติกที่ซองที่เราใส่เงินไว้เนี่ยมันจะไปสัมผัสกับน้ำตาลฟอนดอน ซึ่งเขาจะมีความเหนียวเวลาที่แช่ตู้เย็น มันจะทำให้ซองเนาะติดกับเค้กได้แล้วอาจจะดึงไม่ออกค่ะ พอรูมันใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่า เงินน่ะมันถูกซ่อนอยู่ถูกไหม ถ้าเกิดเจ้าของวันเกิดถือเค้กมาเนี่ยแล้วเห็นรูแล้วเห็นเงินเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ พี่ปูก็เลยทำช็อกโกแลตค่ะ กลมๆนะมาปิดอีกทีหนึ่งค่ะด้านนอกนะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเห็นเค้กด้านใน แบบเค้กก้อนนี้ค่ะ ลูกค้า brief มาว่าอยากได้ผู้หญิง อยากได้กระเป๋านะคะ แล้วก็อยากได้นาฬิกานะคะ ที่เขาชอบนะ อยู่บนเค้กก้อนนี้ และด้านข้างนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นระบายเฉดๆสีเทาๆนะคะ จากเข้มไปอ่อนนะ คือเป็นการไล่เฉดสีนะผู้เจอปัญหานิดหน่อยค่ะ ตอนแต่งเค้กนะก็คือ เวลาที่เป็นเค้กดึงเงินแล้วมีซ่อนกล่องใหญ่ๆตรงกลางเค้กอะค่ะ คนเขาจะยืนบนเค้กไม่ได้ เพราะตัวปั้นเนี่ยจะไม่มีที่ยึดเนาะ เพราะข้างในเขาเป็นกล่องนะคะ ตัวปั้นเราเนี่ยจะต้องเป็นท่านั่ง แต่ด้วยความที่ขอบเค้กค่ะ เป็นระบายระบายแบบนี้ เวลานั่งอะค่ะจะนั่งยากนิดนึง เราอะต้องทำระบายให้เรียบกลับเหมือนเดิม มีสิทธินะที่มันจะแห้งและหักได้เพราะน้ำตาลฟอนดอนเนาะเวลามันถูกอากาศนะคะ มันก็จะเซ็ตตัวแข็งนะ ถ้าพี่ปู plan งานปั้นกับตอนแต่งไม่ดี มีสิทธิ์ได้สูงมากนะที่แบบว่าขอบเค้กของพี่ปูจะหักโชคดีก้อนนี้นะคะ พี่ปูวางแผนไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำตัวปั้นเอาไว้ก่อน แล้วตอนทำตัวระบายระบายเสร็จเนี่ยเรารีบวางเลย น้ำตาลมันจะได้ไม่แข็งค่ะเค้กก้อนนี้ของพี่ปูค่ะก็เลยไม่มีริ้วรอยใดๆเลยค่ะ หลังจากวางตัวปั้นผู้หญิงเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยกระเป๋าและนาฬิกาค่ะสองตัวนี้นะคะ ด้านในนะพี่ปูไม่ได้ทำเป็นน้ำตาลทั้งก้อนนะคะ เพราะเวลากินเนาะมันจะหวานเกินไป พี่ปูซ่อนเนื้อเค้กช็อกโกแลตหนึบค่ะไว้ด้านในอีกทีหนึ่งค่ะ เวลาตัดทานนะคะ จะได้ทานอร่อยๆด้วย หลังจากวางตัวปั้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะปูก็ได้เค้กก้อนนี้มาค่ะโชคดีนะคะที่เค้กก้อนเนี้ยทำเสร็จแล้วส่งเลย ไม่ต้องแช่เค้กข้ามคืน เพราะถ้าแช่ตู้เย็นนะคะ พี่ปูก็จะต้องไปหาโซ่มาล่ามตู้เย็นเอาไว้อย่างแน่นหนาเลยค่ะ และนี่ก็คือ reaction นะคะของเจ้าของวันเกิดตอนได้รับเค้กก้อนนี้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าเจ้าของวันเกิดดึงจนเมื่อยมือเลยค่ะ พี่ปูขอขอบคุณนะคะ ลูกค้านะที่มั่นใจในชูการีนะคะ ให้โอกาสชูการีในการทำเค้กดึงเงินเป็นแสนๆแบบนี้ค่ะ